ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกบริเวณหน้าหมู่บ้านสะปามวิลเลจมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมพบมีเจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตแต่สุดท้ายเสียชีวิตสอบถามคนขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุเล่าว่าได้ขับรถบรรทุกมาจากกรุงเทพมหานครมาส่งให้ลูกค้าที่ภูเก็ตขณะจอดรถรอลงของตอนเช้าอยู่ริมถนนหน้าร้านของลูกค้าขณะนั้นมีฝนตกโปรยปรายลงมาตลอดเวลาได้ยินเสียงตูมที่ท้ายรถของตนออกมาดูก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์ขับมาชนท้ายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บตำรวจตรวจที่เกิดเหตุถ่ายภาพเป็นหลักฐานและจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เคเยาวราช Anti Bacteria Shower Gel ลดการสะสมแบคทีเรีย ปกป้องผิวให้สะอาด ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ เคเยาวราช
คิดจะขายปิ้งทอดย่างคิดถึงน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจน้ำจิ้มผีบอกมีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่หมูวันนา JB Custom Tailor ชั้น 3 MBK หมูย่างเมืองสุพรรณสนใจติดต่อ 096 264 4561